สวัสดีค่ะ สถานที่นี้คือไดบุสึอิบารากิค่ะ ซึ่งเป็นพระองค์ใหญ่นะคะ แล้วก็จะมีให้อาหารปลาได้นะคะ มีสระน้ำข้างๆด้านล่างค่ะ แล้วก็จะมีปลา มีเต่านะคะ ขณะนี้กำลังจะนำอาหารให้ปลานะคะ ปลาตัวโตมากเลยค่ะ แล้วก็เต่าด้วยนะคะ
รอกินเลยเนาะ
แกะอาหารให้หิวรอเลย อ่ะ กินให้แซ่บเด้อ อ่ะ แซ่บ yummy yummy ปลาตัวใหญ่มากเลยค่ะ ทานอย่างอร็ดอร่อย yummy อย่าแย่งกันนะคะ ทานดีๆนะ แซ่บบอทานเยอะๆนะคะ ปลาตัวอวบตัวอันดีนะคะ
ว่า โอ้มีเต่าด้วยมีเต่าด้วย ฮะโอ้เต่าก็กินเป็นด้วยค่ะ เต่าด้วยเอาเต่ามาเต่ามา เต่าเอาเต่าเก็บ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  กินกินเอานกมากินด้วย เต่าเต่าเต่า มานี่อ่ะ อ่ะ โอเค งับจ้ะ อ่ะ อ่า นี่มานี่ หมดแล้ว ตัวอย่างอ้วนเลย เบื่อ